คุณใช้ในสายฝนเมฆเกลื่อนคล้อยลอยวนดินแดนสีวิไลในฝันหยาดฝนโปรยปลายชุ่มช่ำสายลมเย็นพัดผ่านเบาๆนำความสดชื่นมาบรรเทา
จูโน่ บอร์เดอร์ คอลลี่ตัวตึงที่มาพร้อมกับความน่ารักและมงกุฎแชมป์
ต้นไม้เขียวขจีแต่งแต้มภาพวาดสีน้ำงามตา
มาทำความรู้จักกับจูโน่ หนุ่มหล่อบอร์เดอร์ คอลลี่สีน้ำตาลสุด rare ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาแต่ยังพกพาความสามารถมาเต็มพิกัด
มองออกไปไกลสุดสายตา หัวใจชุ่มชื่นกว่าเคย
น้องจูโน่ของเราเนี่ย โดดเด่นสุดๆด้วยหุ่นที่เป๊ะปังตามฉบับ FCI แถมยังเดินเหินได้สง่างาม
หากมีใครเคียงข้างกาย
เหมือนนางแบบมืออาชีพ ที่สำคัญคือ หาได้ยากมากกระกกในหมาประกวดทั่วไป โดยเฉพาะกับสีน้ำตาลสุด unique แบบนี้ ที่พีคกว่านั้นคือจูโน่ใช้เวลาแค่ 7 วันเท่านั้น ในการคว้าตำแหน่งแชมป์ประเทศไทยมาครอง ฟังไม่ผิดหรอกครับ แค่ 7 วัน นี่แหละความเทพของจูโน่ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าน้องไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวความแสบซ่า และน่ารักของจูโน่เพิ่มเติม หรืออยากทำความรู้จักกับแก๊งบอร์เดอร์ คอลลี่สุดป่วนที่เหลือ ลองแวะมาทักทายกันได้ที่บ้านวันเดอร์แลนด์หรือจะ add ไลน์มาคุยกันโดยตรงที่ Line ID DOGS WONDERLAND HOUSE ก็ได้นะ เราพร้อมเมาท์มอยเรื่องน้องหมาให้ฟังเสมอเลยครับ
ใจชุ่มชื่นกว่าเคย หากมีใครเคียงข้างกาย คงสุขยิ่งกว่านี้หลายเท่า เสียงฝนพรำดังเพลงกล่อม จิตใจสงบและผ่อนคลาย หลับตาลง สูดกลิ่นดินกลิ่นหญ้ากลิ่นฝน